สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ จะเอามาใช้สำหรับ ตู้กุ้งตู้ปลาหรืออุปกรณ์ไฟตกแต่งบ้านนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็มี หลักๆนะครับ ก็จะมีนะครับ LED Power Supply นะครับผม ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ข้างในนี้จะเป็น 12 โวลต์นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น power supply นะครับ 5 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ กินกระแส 5.5 แอมป์นะครับ คือตัวนี้ power supply นะครับ มีหน้าที่ แปลงไฟสลับจากไฟบ้านเรานะครับ ไฟหลอดไฟต่างๆนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ ให้เป็น กระแสไฟตรงนะครับ ที่มี กระแสสูงๆนะครับ ตัว switching นี้นะครับ 5 โวลต์ 5 แอมป์ 0.5 แอมป์นะครับ ส่วนข้างในกล่องตัวนี้ก็จะเป็น ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น power supply นะครับ นี่ครับ DC output นะครับ 12 โวลต์ 10 แอมป์นะครับผม ก็คือ ตัวนี้จ่ายไฟ 12 โวลต์ให้กระแสสูงสุดที่ 10 แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 5 โวลต์ 5.5 แอมป์ครับ ครับ ขออภัยครับ ก็ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมี ตัวนะครับ นั่นคือ LED นะครับ ตัวฮีโร่หลักของเรานะครับ นี่นะครับ LED นี้ก็จะมี 3หลากหลายสีนะครับ RGB นะครับ ก็คือ Red Green Blue แดงเขียวน้ำเงินนะครับ สเปคของ LED Ribbon ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับในถุงนี่ก็บรรจุ 5 เมตรนะครับแล้วก็ 1 เมตรนี่กิน 14.4 วัตต์นะครับประมาณนั้นนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับซึ่ง จะใช้กับตัว supply ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ 12 โวลต์ 5 แอมป์ก็ได้นะครับก็ยังไหวอยู่นะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเป็น 5 โวลต์ 5.5 แอมป์นะครับ ซึ่งตัดไปเลยนะครับตัวเล็กนี้จะใช้สำหรับตัวนี้นะครับ ข้างในถุงก็จะเป็น แบบนี้นะครับซึ่งผมไม่มีสี ขาวนะครับก็จะมีแสงสีวอร์มไว้นะครับก็คือแสงสีออกเหลืองๆนะครับแล้วก็ นี่จะเป็นสีแดงนะครับไฟสีแดงอันนี้ผมใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ใช้ในงานของผมนะครับ อุปกรณ์การต่อนะครับก็ขาดไม่ได้นะครับก็คือ สายไฟนะครับ ก็จะเป็นสายไฟอ่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นปลั๊กนะครับ ใช้สำหรับ power supply นะครับไฟบ้านของเรานะครับเสียบปลั๊กไฟบ้านของเรา220 โวลต์กระแสสลับนะครับเข้า power เข้า switching ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสาธิตการต่อให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับหรือหาซื้ออุปกรณ์ได้เองเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการต่อนี่นะครับมาทำความรู้จักกันนะครับ ในกล่องนะครับไม่รู้จะเห็นไหม น่าจะเห็นนะครับสีเงินเงินตรงนี้นะครับก็คือ ลายครับ L ครับ N ก็คือ ลายกับนิวตันนะครับก็คือมีไฟกับกาวนะครับคุณก็ลองสามารถใช้ ไขควงวัดไฟนะครับเอาจิ้มตรงไฟนะครับ ก็จะมีไฟออกนั่นก็คือมันจะมีเส้นที่มีไฟกับเส้นไม่มีไฟนะครับ ที่จริงเราไม่ต้องฟิกขนาดนี้ก็ได้ครับก็คือใช้สลับต่อขั้วไหนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น common นะครับ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ ตรงนี้ครับจะเป็นรูปขีด3ขีดนะครับแล้วมันก็คือกาวนะครับ เอาไว้กันไฟรั่วเหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ ถ้าเราพื้นเป็น กระเบื้องหรืออะไรนะครับมันจับตัวนี้มันจะดูดนะครับผมเหมือนคอมนะครับเหมือน PC นะครับที่เรา เหยียบพื้นแล้วก็ไปจับตัว PC นะครับไฟก็จะดูดมือเราแต่ถ้าเราต่อสายตรงนี้ลงดินนะครับก็จะไม่มีไฟรั่วหรืออะไรนะครับ ไฟไม่รั่วอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น common นะครับก็คือไฟบวกไฟลบนั่นเองนะครับ common ก็คือไฟลบนะครับ V ตัว V ก็คือ V บวกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ แรงดันนะครับ ปรับได้นะครับ ผมจะมาสาธิตการต่อนะครับ การต่อเราก็จะใช้ปลั๊กที่เราเตรียมมานี่นะครับ ก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็จะมีสายเปลือยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปอกสองเส้นนะครับ ให้เปลือยใช้ครีมปอกนะครับ ถ้าปอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ ต่อนะครับ เปิดฝาสีส้มขึ้นมาครับ แล้วก็ต่อ ไปเลยนะครับ ต่อขั้วไหนก็ได้ครับ เพราะว่าไฟสลับไม่มีขั้วนะครับ ก็เป็นวิชาไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ที่สามารถทำกันได้ทุกคนนะครับ นะครับ ก็เมื่อต่อเสร็จแล้วก็ลองเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านเลยนะ 220 โวลต์นี่แหละครับ เมื่อเสียบเสร็จ จะเห็นไฟ สีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวจะออกตรงนี้นะครับ ก็คือไฟเข้าตัวสวิตชิ่งแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลอง ต่อไฟ 12 โวลต์นะครับ ให้กับ LED นะครับ ไฟครับ ก็คือขั้วของไฟนะครับ จะมีสองสีนะครับ ก็คือสีแดงกับสีดำนะครับ ในหลักการแล้วนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้สีดำเป็นขั้วลบนะครับ สีแดงเป็นขั้วบวกนะครับ LED เส้นนี้จะไม่สามารถต่อสลับกันได้นะ เพราะว่าจะไม่ทำให้ไฟออกนะครับผม ไฟติดนะครับ ก็ลองเอาแตะดูนะครับ ไฟสีแดงคือบวกนะครับ ที่มันมีรูปบวก ตัว V นะครับ ให้เราเสียบไปเลยนะครับ ต้องใช้ไขควง แฉกหรือไขควงแบนก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้ว common นะครับ COM นะครับ ให้เราแตะ คุณผู้ชมก็จะเห็นไฟติดนะครับ ปรับนิดนึงครับ มันจะร้อนเกินไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็นสีวอร์มนะครับ ก็จะเห็นสีเหลืองอุ่นๆนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะ ลองสีแดงให้ชมดูนะครับ แดงในถุงนี้นะครับ ที่เขียนติดเลสนะครับ ผมไม่มีสีขาวนะครับ ไว้ขาวนะไม่มีนะครับ <laughs> ก็คือของมันหมดนะครับ ผมก็จะต่อเหมือนเดิมครับ สีแดงต่อตรงขั้วบวกนะครับ อันนี้ตรงต่อคอมมอนครับ นี่นะครับ ผมไม่แตะนะครับ ครับก็จะเห็นสีแดงนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับสีแดง ซึ่งสามารถเอาใช้ได้กับ หลายสีนะครับก็จะต่อพ่วงกัน ยาวๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณ10 เมตรเลยนะครับ สะพายสวิตชิ่งตัวนี้นะครับ นี่ผมก็จะต่อให้ดูเลยนะครับพ่วงกันไปเลย อันนี้ก็จะเป็น10 เมตรนะครับ ไม่ถึงนะเพราะว่าผมตัดไปแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ มันมีสอง channel นะครับ2 contact ให้เราต่อไปจะมี V บวก2อันนะครับ V ลบ2อัน นะครับเราก็จะเห็นไฟ2สีนะครับสี warm อันหนึ่งสีแดงอันหนึ่งนะครับ โอเคครับต่อไปเราก็จะมา adapt ใช้กับ ตู้ปลาตู้กุ้งของเรานะครับ หรืออุปกรณ์แต่งบ้านที่เราจะเอาติดฝ้าติดผนังนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับกล้องวงจรปิดก็ใช้ อุปกรณ์ switching ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตการต่อให้ดูนะครับ การต่อใส่ตู้กุ้งของเราของผมนะครับ ผมจะ ใช้สีวอมไว้มา1อันนะครับ ก็จะเขียนติดนะครับมันก็จะมีรอยกันรูปกรรไกรตรง แต่ละอันนะครับก็จะมี3ดวงเว้น1อันนะครับ ผมก็จะตัดนะครับ ใช้ คีมหรือกรรไกรตัดนะครับรูปกรรไกร เอาอะไรตัดก็ได้นะครับ มาตัดได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะครับ มาตัดได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะครับคือไฟตรงนี้ เราจะ ติดกับไม้ครับผมเลยจึงต้อง บัดกรีก่อนนะครับ